นายกำพลสิริรัตนนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day ประจำปี 2566 ครั้งที่ 1 ณ แปลงเกษตรกรต้นแบบนางสาวบัวไขจำปาสาหมู่ที่ 10 บ้านราชเจริญ ตำบลท่าลาด อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีโดยมีเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี หัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายอำเภอวารินชำราบ นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชน และเกษตรกรจากพื้นที่ 7 อำเภอประกอบด้วย อำเภอเมือง อำเภอเขื่องใน อำเภอม่วง 30 อำเภอเหล่าเสือโก้ก อำเภอดอนมดแดง อำเภอสำโรง และอำเภอวารินชำราบ เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 210 รายเนื่องจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีนโยบายให้หน่วยงานในสังกัดร่วมกันจัดกิจกรรมวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่หรือที่เรียกว่างานวัน Field Day เพื่อเปิดโอกาสให้เกษตรกรได้เข้ามาเรียนรู้รับทราบเทคโนโลยีการผลิตใหม่ๆช่องทางการตลาดข้อมูลข่าวสารการเลือกใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ตลอดจนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเกษตรกรด้วยตนเองรวมทั้งนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขาซึ่งเป็นตัวแทนจากหน่วยงานต่างๆภาครัฐและเอกชนแนวทางการจัดงาน Field Day ใช้ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรหรือสผก.เครือข่ายที่มีเกษตรกรผู้นำเป็นผู้บริหารจัดการเป็นสถานที่จัดงานภายใต้การสนับสนุนของทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การจัดงาน Field Day เป็นการส่งสัญญาณของการเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ที่เหมาะสมของเกษตรกรในแต่ละฤดูสำหรับการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day ในวันนี้เป็นการเริ่มต้นฤดูการผลิตพืชฤดูแล้งหรือพืชหลังนาโดยเน้นพืชที่มีศักยภาพมีโอกาสทางด้านการตลาดคือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์รวมทั้งอายุสั้นอื่นๆโดยนำเทคโนโลยีการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและการเชื่อมโยงตลาดเพื่อให้เกษตรกรได้ศึกษาเรียนรู้ในรูปแบบสถานีเรียนรู้ประกอบด้วยสถานีการเพาะปลูกและดูแลรักษาสถานีเมล็ดพันธุ์และการเชื่อมโยงตลาดสถานีการจัดการน้ำสถานีป้องกันกำจัดศัตรูพืชสถานีเทคโนโลยีนวัตกรรมการเกษตรและสถานีนโยบายสนับสนุนอีกทั้งยังมีการให้บริการด้านการเกษตรการจัดนิทรรศการให้ความรู้จากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานภาคีเครือข่ายกิจกรรมตลาดเกษตรกรจำหน่ายสินค้าของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรกลุ่มส่งเสริมอาชีพ Smart Farmer อย่าง Smart Farmer จากสำนักงานเกษตรอำเภอวารินชำราบ
ดูลดค่ารายเดือนด้วย